นะอ้าวเชิญท่านต่อไป
ขอบพระคุณค่ะ จากคุณหมาหมีนะคะ แบบนี้คือผื่นแพ้ใช่ไหมคะ ไปหาหมอให้ยาแก้แพ้กับยาทา2 วันแล้วยังไม่หายเลยค่ะ ยิ่งขึ้นเยอะกว่าเดิม ใครเคยเป็นใช้อะไรดีคะ แนะนำหน่อยค่ะ
ถ้าใช้อะไรแล้วไม่ดีขึ้นก็เลิกใช้ซะแนะนำอันดับแรก ถ้าใช้อะไรแล้วไม่ดีขึ้นแปลว่ามันไม่ดีขึ้น เลิกใช้ไอ้ที่มันไม่ดีขึ้นนะจะแผนไหนก็ช่างอะถ้าไม่ดีขึ้นนะเลิกเลย ก็แปลว่ามันไม่ดีขึ้นเนี่ยอันดับแรกแนะนำอันนี้ก่อน อันดับสองเราก็มาดูมันมีพิษนั่นแหละนะมีพิษร้อนเย็นไม่สมดุลอยู่เขาก็ดันพิษออกไปมันก็เลยเป็น แพ้อย่างนั้นนะเป็นผื่นเป็นแพ้อย่างนั้น นะก็ถอนพิษร้อนเย็นไม่สมดุลออกไปปฏิบัติอริยศีลไป นี่แหละปฏิบัติอริยศีลไปแล้วก็ใช้อาหารกายบริหารสมุนไพรวิธีการต่างๆที่รู้สึกสบาย
ไปแล้วจ้ะ เมื่อกี้
มันก็จะถอนพิษได้ นะลองไปสัมผัสดูเอาน้ำเย็นน้ำอุ่นเล็กน้อยน้ำอุ่นจัดไปวาง
เอ็มไดเวทครีม
อะไรสบายนะ ก็ใช้อาหารใช้สมุนไพรโทนนั้นแหละรักษา
เหรอ
นะ
นี่ค่ะ
ถ้าอะไร น้ำเย็นก็แทนฤทธิ์เย็นน้ำอุ่นเล็กน้อยแทน
ใช่ไหมคะ
ร้อนเย็นผสมกันน้ำอุ่นจัดแทน ฤทธิ์ร้อน
เอ็มไดเวท
ถ้าถูกกับอะไรก็ใช้สมุนไพรใช้วิธีการต่างๆโทนนั่นแหละในการดูแล นะใช้อาหารใช้สมุนไพรโทนนั้นวิธีการถอนพิษก็
สเตียรอยด์เหรอ
ตรงกันข้ามกับ นะพิษนั่นแหละนะ ใช้ให้มันรู้สึกสบาย นะพิษมันตรงกันข้ามมันแหละกับไอ้ที่สบาย นะก็ระบายพิษออก ใส่สิ่งที่มีฤทธิ์ที่สบายนั้นเข้าไป ทำใจได้ทุกข์ใจดีงามเข้าไปนะพิษมันก็จะไม่มีพอไม่มีพิษมันก็ไม่ต้องดันพิษออกไปตรงนั้นไม่ต้องดันพิษออกไปชีวิตก็ไม่ต้องสร้างฮิสตามีนขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดการคันให้เกาเพื่อระบายพิษออกไม่ต้องเอาน้ำไปซับพิษมันก็จะไม่มีผื่นคัน ผื่นคันนั้นก็จะหายไปเขาจะเก็บฮิสตามีนสารคันกลับมาไอ้น้ำที่ไปซับพิษก็ไม่ต้องไปซับพิษแล้วไม่มีพิษแล้วเขาก็เอาไปใช้จุดอื่นหรือระบายออกไปจากร่างกายของเรามันก็จะหายได้ นะเพราะฉะนั้นลองผื่นคันนะก็ลองทายาดูก็ได้ทาสมุนไพรก็ได้ ลองสมุนไพรฤทธิ์เย็นไปสัมผัสดูซิ นะย่านางใบเตยอ่อมแซบหรือว่า อะไรล่ะหยวกกล้วยก้านกล้วยอะไรพวกเนี้ยนะอะไรฤทธิ์เย็นลองแตะดูซิ แล้วก็เอาฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันแปะดูซิ นะลองเอาฤทธิ์ร้อนแปะดูซิขมิ้นขิงข่าตะไคร้ นะสัมผัสอะไรสบายก็แปลว่าตัวนั้นนะคือตัวรักษา นะมันลดความคันลงมันสบายขึ้น นะโทนนั้นจะเป็นโทนรักษาเรา นะลองทำดู นะครับพอสมุนไพรถูกกันอย่างนั้นแล้วอาหารก็ใช้โทนนั้นแหละ นะวิธีถอนพิษก็ใช้โทนนั้นเหมือนกันนะว่าให้มันเกิดสภาพนั้นขึ้นแล้วระบายพิษตรงกันข้ามออก นะก็จะดีขึ้นได้รักษาไม่ยากหรอกคนก็เป็นเยอะแล้ว <laughs> คนก็เป็นหนักกว่านั้นอีกเขาก็หายมาเยอะแล้ว <laughs> ไม่น่าจะยากถ้าทำได้ถูกตรงนะ ลองทำดูหรือบางทีใช้ปัสสาวะทาก็ได้เพอๆดีขึ้นเลยนั่นนะ <laughs> บางท่านอาจจะถูกกัน นะแต่บางท่านก็จะไม่ ใช้แล้วมันเท่าเดิมก็ไม่ต้องใช้นะ ถ้าใช้แล้วดีขึ้นก็ใช้ไป